ครับสวัสดีครับทุกคนครับอยู่กับป้อมประนอมนะครับตอนนี้ป้อมก็อยู่ที่แยกบางยี่เรือนะครับวันนี้เป็นวันอังคารที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตอนนี้เป็นเวลา สิบนาฬิกา สิบห้านาทีโดยประมาณนะครับ อ๋อไม่ใช่ อ่ะ สิบห้า ก็ประมาณ ยี่สิบ แล้วกันนะครับ สิบห้าถึงยี่สิบ แล้วกันนะครับตอนนี้ผมก็อยู่บนสะพานลอยนะครับ อ่าอยากจะให้ท่านผู้ชมนะครับทางบ้าน ได้รับชมนะครับการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าที่ตำรวจบางยี่เรือนะครับสน.บางยี่เรือนะครับสวมหมวกกันน็อกนะครับไม่งั้นคนโดนแน่ๆนะครับวันนี้ผมก็มานำเสนอนะครับแล้วมาประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องนะครับจุดนี้เป็นจุดหนึ่งนะครับที่เป็นจุดยุทธศาสตร์ของสน.บางยี่เรือนะครับและอีกจุดที่สองก็คือก่อนถึงวงเวียนใหญ่นะครับ ใครที่ผ่านมาก็แค่สวมหมวกกันน็อกนะครับไม่งั้นพี่ๆตำรวจเขาไม่จับหรอกครับนะด้วยความสุภาพกันทุกคนนะครับผมก็มานำเสนอไปด้วยกันนะครับด้วยความสุภาพนะครับนี่นะครับไม่ใช่สเกลหน้านะครับมีป้าย จุดตรวจนะครับนี่นะครับตรงนี้เป็นถนนเทอดไทยนะครับ ถนนเทอดไทยเลย เออ อ่าเจ้าหน้าที่จราจรนะครับตอนนี้ที่มองเห็นมี หนึ่งสองสามสี่นะครับสี่นาย เออแต่สี่นายทำไมตั้งด่านได้งงเหมือนกันนะอืมมีสี่นายนะครับจริงๆการตั้งด่านมันมีสี่นายผมก็ไม่รู้นะว่าเขาทำได้หรือไม่นะ เออนี่นี่เดี๋ยวให้ดูครับนี่หนึ่งสองอันนี้สามนะครับอ่านายที่สี่อยู่ตรงนี้นะครับนี่เห็นไหมท่านผู้ชม นี่นายที่สี่นะครับ เป็นด่านกวดขันวินัยจราจรนะครับตรงนี้อืม นี่แหละครับเราก็ มาชมนะครับ การจราจรนะครับ ตอนนี้ก็ไม่ติดนะครับตรงจาก ภาษีเจริญนะครับวัดปากน้ำภาษีเจริญมาตรงนี้ตรงแยกบางยี่เรือนะครับ ติดอันนี้ติดสัญญาณไฟนะอืม ติดสัญญาณไฟ อืมทำไมการตั้งด่านทำไมมีแค่แบบ มีแค่นี้เนาะงงเนาะ ทำไมมีแค่แบบสี่นายล่ะ กล้อง ซี ซี ที วี นะครับผมไม่เห็นนะ บริเวณตรงนี้ยัง ไม่เห็นกล้อง ซี ซี ที วี นะครับ อ่าดูว่า body camera อยู่บนหัวนะครับนี่ อาจจะใช้ตรงนี้ก็ได้นะครับนายตำรวจนายนี้นะครับใช้ ตั้งด่าน การตั้งด่านนะครับมี มีอยู่สี่นายนะครับจริงการตั้งด่านมัน มันมันมีสี่นายมันก็ตั้งได้เลย <laughs> นี่เราเราก็ไม่รู้เนาะเออ เดี๋ยว ลงไปนะครับลงไป ลงไปดูนะครับดูการปฏิบัติหน้าที่ด้วยความสุภาพกันทุกคนนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ ตรงแยกพอดีนะครับตรงนี้ตรงสะพานลอยนะครับ แยกบางยี่เรือครับทุกคน นี่ครับต้อง เวลามาตรงนี้นะครับต้องดูสัญญาณนะเห็นไหมสัญญาณนะครับคุณฝ่าไฟแดงไม่ได้นะอันนี้ผมมา ประชาสัมพันธ์นะครับ ไหม รอสัญญาณไฟนะครับ ฝ่าฝ่าไปโดนนะครับ <laughs> ตำรวจนะครับ อ่าขอบคุณครับ กลัวบางทีเรากลัวประชาชนไม่รู้บางทีแบบไปก็เรียบร้อยเลยตรงนี้ อ่านะครับผมก็ต้องมาประจำตำรวจชอบตั้งด่านอยู่ตรงนี้เป็นประจำนะครับและจุดที่สองก็คืออยู่บริเวณตรงนู้นนะครับแล้วแต่นะครับตรงนี้บางทีประชาชนเขาไม่รู้มันจะมีป้ายอยู่ตรงนี้นะถ้าเลี้ยวไปปุ๊บเรียบร้อยเลยนะนี่ดีนะดีนะพี่เขารู้นะบางคนไม่รู้ก็ปุ๊บไปเลยเรียบร้อยครับห้าร้อยเห็นไหมเออเห็นไหมเข้าไปแล้ว ถนนเทอดไทย นี่หน้าสอนอเลยนะครับ ตรงนี้หน้า หน้าสอนอบางยี่เรือเลยนะครับพี่ตำรวจเขาก็มากวดขันวินัยจราจร ถ้าท่านสวมหมวกกันน็อกนะครับไม่ฝ่าสัญญาณไฟตำรวจเขาก็ไม่จับหรอกครับนะ เรามาประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องนะครับเคารพกฎหมายเคารพกฎจราจรนะครับอย่าไปด่าเจ้าที่ตำรวจนะครับเพราะว่า เราแค่มานำเสนอนะครับ อ่า อ่ามีเจ้าหน้าที่ก็ประจำการอยู่ตรงนี้นะครับมีทั้งหมด สี่นายนะครับสี่นาย ตามระเบียบของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับหนึ่งต้องมีนะครับการตั้งด่าน การตั้งด่านการกวดขันวินัยจราจรนะครับต้องมีกล้อง ซี ซี ที วี นะครับอย่างที่ผมเห็นนะครับ กล้อง ไม่มีนะครับ นะกล้องไม่มีนะครับอันนี้ไม่รู้ว่า <coughs> เขาใช้ระเบียบใหม่หรือเปล่านะครับอันนี้เราไม่รู้นะครับ เห็นไหม ลงประจำครับตำรวจสนนี้ก็ค่อนข้างที่จะพูดจาแบบ ไพเราะนะครับไม่ค่อย ไม่ค่อยมาแบบนะ มามีปัญหานะครับบอกตรงๆเลยเจ้าที่ตำรวจก็พูดดีเจอกันหลายครั้งแล้วผมมานำเสนอนะครับวันนี้ อ่าก็ สวมหมวกกันน็อกนะครับสวมหมวกกันน็อกนิรภัยแล้วก็ อ่าต่อทะเบียนต่อภาษีนะครับเพราะว่าเจ้าที่ตำรวจหลายท้องที่นะครับกวดขันวินัยจราจรนะครับ อันนี้ผมก็อยากจะมากราบเรียนนะครับพ่อแม่พี่น้องนะชาวกรุงเทพหรือเขตนครบาลทั้งหลายนะครับ เคารพกฎหมายเคารพกฎจราจรอย่าฝ่าสัญญาณไฟแค่นี้ก็ตำรวจก็ไม่จับแล้วนะครับ เห็นไหม เออให้กำลังใจกันไป นะครับ <coughs> นี่เห็นไหม สวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับ
กินข้าวหรือยังกินข้าวหรือยัง
ข้าวเช้าแล้วรอเที่ยง
<laughs> เป็นยังไงวันนี้มีผู้กระทำความผิดเยอะไหม ท่าน
เขาไม่สวมหมวกแล้วก็ขับหนีเยอะ
อ๋อ
ขับหนีแบบหนีโอ้โห มันเสี่ยงตายเลยอะ
ขับหนี้ขับหนี้
เราก็เลยตามเลยไป ไปเอาเป็นเอาตายอะไรกัน
ตั้งตั้งบ่อยไหมครับท่านครับ
มันเป็นคำสั่งข้างบนน่ะ
ครับครับ
ระยะมันมีระยะเวลาให้
อยากจะฝากอะไรให้พ่อแม่พี่น้องไหมทางบ้าน
ก็
อ่าชาว
ให้ ให้สวมหมวก
สวมหมวก
อยากให้สวมหมวกเคารพกฎจราจรหน่อย
อืม
เพราะ นายเขาขับรถผ่านมาอย่างเงี้ยพอเห็นคนไม่สวมหมวกเดี๋ยวก็จะหาว่าพื้นที่เราไม่ทำงานอีก
อ่า
ก็ต้องมายืนจับเนี่ยผมไม่ใช่คนขยัน
ครับ ครับครับดีแล้วครับดีแล้วครับนะมันต้อง
เราต้องทำตามหน้าที่ไป
ครับ ก็ว่ากันไปครับ
เออ
ก็อันไหนที่ว่ากล่าวได้ก็
ว่ากล่าวไปครับ
อยากให้ท่านว่ากล่าวเนาะ ก็ก็ต้องขอบคุณท่านมากๆนะครับ
ครับครับ
นี่ครับตำรวจไทยต้องนี่เวลาเรามาสอบถามนะครับก็ นี่แหละครับ สิ่งดีๆผมอยากนำเสนอนี่แหละครับตำรวจดีๆแต่สนนี้ไม่ค่อยมีปัญหาหรอกนะเวลาประชาชนมาคือผมก็ภูมิใจแทนนะมาหลายครั้งแล้วสนนี้ก็อยากนำเสนอนะครับอ่าเราไม่มีเจตนาที่จะมาด่าพี่ๆตำรวจเขาหรอกทำงานก็เหนื่อยแล้วเนาะ
ครับ อ่า
<laughs> ไปด่ากันไม่ดีหรอก
จะปลดเกษียณอยู่แล้วเหลือสองปีเดียวก็จะปลดแล้วนะ
เหลือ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 กี่ปีของท่านอ่ะ
ผมเกิดศูนย์แปดปีหน้าก็ปลดแล้วอ่ะ
อ๋อปีหน้า
ขาเขอระบมหมดแล้ว
จะ อ่าเป็นคนต่างจังหวัดไหม
โคราชบุรีครับ
ราชบุรี
ครับ
อ๋อจะไปทำอะไรล่ะปลดเกษียณไป มีแผนไหม
ก็ไป มี มีสวนมะพร้าวอยู่หน่อยนึงก็จะกลับไปทำสวนมะพร้าว
โอ้มีสวนเหรอท่าน อ่าประมาณกี่ไร่อ่ะ
รวมๆแล้วประมาณหกเจ็ดไร่พออยู่ได้สบายๆพี่ๆน้องๆทั้งหมดเป็นยี่สิบไร่แหละ
หลายไร่ไหม โอ้โห แล้วลูกเมียอยู่อยู่อยู่ตรงนู้นไหมครับอาจารย์
ลูกเมียเมียเป็นอาจารย์สอนหนังสืออยู่
อยู่อยู่ที่นี่
สารศาสตร์สารศาสตร์
สารคาม
สารศาสตร์
อ๋อสารศาสตร์อ๋อ
เป็นรองผู้อำนวยการอยู่สารศาสตร์ผมก็ทำงานหมดเวลาก็กลับบ้านหมดเวลากลับบ้าน
ครับ
รอปลดเกษียณอย่างเดียวแล้ว
รอแล้ว
ไม่มีอะไรแล้วไปออกรายการเดี๋ยวผมจะซวยไม่รู้ไม่มีอะไร
<laughs> อ๋อไม่มีอะไรครับท่านพูดจาดีอยู่แล้วอันนี้ชื่นชมเลยจากใจ
อ่า ผมเป็นคนอย่างนี้แหละเย็นๆสบายๆ
ป้อมมาชม นะครับ ครับ อ่ะ
จะไปใหญ่โตอะไรกับเขาไม่มีอะไรแล้ว
ครับ อ่าเป็นกำลังใจให้ท่านนะกับแล้วก็
ครับผม ขอบคุณครับขอบคุณครับ
พี่ๆตำรวจทุกนายนะ
ครับครับครับ
อ่าเป็นกำลังใจแล้วกันที่นะครับเราก็มาสนับสนุนแล้วก็มาประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องนะครับ สวมหมวกกันน็อก ไม่งั้นตำรวจก็ไม่ชอบหรอกนะไปด่าเขาเวลามาก็หาว่าเรามาผมไม่มีพฤติการที่จะมาหาด่าตำรวจด่าตำรวจผมก็ติดคุกเลยเขาก็จับผมนี่เออนะอันนี้อยากฝากนะครับพ่อแม่พี่น้องทางบ้านแล้วกันอ่าเป็นกำลังใจให้พี่ๆตำรวจเขาแล้วก็สวมหมวกกันน็อกแค่นี้แหละครับผมป้อมประนอมก็ต้องขอกราบลาเพียงเท่านี้สวัสดีครับ อ่าให้ดู